เอาละครับก็กลับมาอยู่กับผมเลยสตัมคนเดิม วันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout แล้วนี่จะเป็นการใส่เซตเต็มลงเล่นครั้งแรกในชีวิตของผม บอกเลยว่าตังจาก 570,000ผมเหลือแค่ 420,000เยี่ยมมาก โอเค เพราะฉะนั้นอย่าหาทำไรเซตเต็มแบบเนี้ย เซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยหมวก SHM2 ของเกาะ 6G L3 ปืน MP5 กระสุนเจาะเกราะเป็นใช้กระสุนเจาะเกราะเลเวล3เอายาไปทั้งหมด 4 อัน มี magazine 3 magazine กระเป๋าจะเลือกใช้เป็นกระเป๋าหนังวัว อันนี้ก็จะเป็นสายโยบายุทธวีที่ BC มาดูกันครับผมว่าตานี้ผมจะได้อิ่มหรือผมจะได้ขาดทุน โอเคอัดคลิปอยู่ มา แล้วก็โอเคเข้าร่วมรวมตัวสุ่มทีมเอาก็ได้คือผมอยากได้ทีมที่ดีๆหน่อยเพราะว่าคือเรียกว่าไงดีใส่เซตเต็มไปแล้วผมไม่อยากเสี่ยงกับเพื่อนร่วมทีมที่ใส่ของเบา ขอเพื่อนร่วมทีมจริงๆหน่อยโอเคอยากได้ทีมแบบ4 คนอะผมไม่อยากได้คนที่เล่นตัวเปล่าอ่ะ อันนี้พอไหวพอไหว โอเคมาตานี้จะรอดหรือจะร่วงครับผม <coughs> โอ้ย อากาศติดคอหากคุณมีพื้นที่ไม่เพียงพอควรนำยุทโธภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงออกมาก่อนมึงไม่ต้องบอกคนเขาเหลือของแพงกันหมดแล้วเว้ยอะไรเนี่ย ขีปนาวุธระเบิดแล้วมันไม่ระเบิดคืออะไรโอเคช่างเถอะ11 วิผ่านไปเอ๊ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เขาว่าก่อนน่ะท่านผู้ชมดูไม้เอกให้หน่อยนะว่ามันตัวไม้เอกมันเป็นสีลุงไหมหากมันเป็นสีลุงแสดงว่าผมไม่ได้ใช้ตาฝาดแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นสีลุงก็คงแปลว่าหน้าจอผมน่าจะโคตรโสโครก โอเค โอ้โห โอ้ย เพิ่งใส่หมวกนี้ครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันจะปิดการมองเห็นขนาดเนี้ย ปิดหน้ากากก่อนกู
I need to fix a broken limb.
กูหนีก่อน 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 ทำไมมันเดือดจังอะ
I need to fix a broken limb.
What?
I need to fix a broken
ทำไมมันเดือดเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใครบอกผมได้บ้างไหมว่ามันเกิดอะไรอ่ะ เก็บตังค์ 80,000ใช้เวลา 7 วัน แต่ใช้เล่นเซตนี้แค่ 30 วิ โอ้ โอ้ย เอาจริง เอาดิ เดี๋ยว แล้วภารกิจสำเร็จได้ไงวะ <coughs> เดี๋ยว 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 หยุดก่อน หยุดก่อน อะไรก่อน เดี๋ยว กูใส่เกราะสี่ไปนะแน่นน่ะ What? ไม่ดิ ใส่กระจกกันกระสุนเอาไว้แล้วมัน ได้ไงเนี่ย เกราะสี่มันบางขนาดนั้นเลยเหรอ What the บัตรประกันภัยอุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าวงเงินในบัตรมันไม่พอ ยินดีที่ quest เสร็จหนึ่ง quest แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันคืออะไรอะ คือแบบอยู่ดีๆ ผมโดนกระสุนแบบเจาะเข้าหน้าก็ตายเลย เดี๋ยวก่อน เอาดี เฮ้ย What? มันเป็นไปไม่ได้ คือแบบ โอ้ย แล้วรู้งี้ใส่เซ็ตตัวเปล่าไว้ก็ดี <laughs> ไม่น่าใส่เซ็ตเต็มไปเลย เออ ได้กระสุนทองมาก็ยังดี ขอจานทอง จานทอง มึงไม่เอาอันนี้ โอเค จากเท่าที่ผมดูแล้วผมน่าจะโดนระเบิดไม่ก็ล้ม โอเค บอกเลยว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยมีใครอยากได้มากสักเท่าไหร่ เบื่อ งั้นผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ก่อนที่ผมจะเสียกำไรไปมากกว่านี้